สวัสดีครับ 108,900 เล่าเรื่องยีนส์รีวาย Channel 501XX 501 วันนี้ episode ที่ 131 หาหัวข้อมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องยีนรีวายวินเทจนะครับ ยุคแรกๆเลยที่ก่อนจะมีเลขล็อต 501 ก่อนจะไปฟังกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพอดีวันนี้ <coughs> เจ็บคอนิดนึงอาจจะออกเสียงออกอะไรไม่ชัดนะครับ ปกติก็ออกเสียงไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว วันนี้เจ็บคอก็เลยอาจจะมากกว่าปกตินิดนึงนะฮะฝากติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ หลายท่านที่อยู่ในวงการยีนส์รีวายนะครับในระยะ 2-3 วันนี้น่าจะได้ยินข่าวคราวมาบ้างว่า มีงานจัดงานขึ้นที่สักที่หนึ่งสมมุติว่าจัดที่อเมริกาแล้วกัน เป็นการจัดงานรวบรวมวินเทจอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีเขาก็มีการติดต่อซื้อขายกัน ปรากฏว่ามียีนหนึ่งตัวที่ผมรู้ข่าวนะหนึ่งตัวเนี่ยเอาแค่ตัวเดียวเนี่ยอาจจะซื้อขายหลายตัวเนี่ยแต่ผมขอเอาแค่หนึ่งตัวแล้วกันว่าเฮ้ยเขาซื้อขายกันในราคาแพงมาก ก็ไปหาดูกันเองว่าเท่าไหร่ผมคุ้นๆว่าน่าจะ เป็นแสนดอลลาร์อยู่นะครับดอลลาร์ US นะฮะเป็นแสนดอลลาร์ US อยู่ไม่ใช่แสนเดียวด้วยนะครับตีเป็นเงินไทยก็หลายล้านบาท ทีนี้ ผมก็ได้เห็นรูปกางเกงตัวนั้นแต่วันนี้เนื่องจากว่ากระแสมันน่าจะยังแรงอยู่ ผมไม่กล้าที่จะเอามาลงไว้ จริงๆเจตนาที่จะมาลงเนี่ยผมไม่สนเรื่องราคาอยู่แล้วจะขายแพงขายอะไรเนี่ยผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วผมอยากเอามาให้เราได้ศึกษากันว่าเฮ้ยมันเป็นยุคไหนอะไรยังไงแต่เนื่องจากว่าบางครั้งการศึกษาของเรากับ เจ้าของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันไง นะครับ ผมก็เลยหลีกเลี่ยง บอกตรงๆเลยว่าหลีกเลี่ยงไม่เอารูปพวกนั้นมาใช้อ้างอิงเรียบเคียงแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยกางเกงตัวนั้นมันควรจะเป็นอะไรยังไงวัตถุประสงค์อย่างเดียวคือเพื่อศึกษาเพื่อเป็นกรณีศึกษาอย่างเดียวนะครับไม่มีเจตนาที่จะบอกว่ารุ่นนั้นต่ำรุ่นนี้สูงอะไรยังไง โอเคเนาะก็ให้เข้าใจเรียบเคียงๆไว้ประมาณนี้แล้วกันโอเคมาฟังกันครับ ก็จะบอกว่า ให้เริ่มดูจาก การปั๊มที่ถุงกระเป๋าการปั๊มที่ถุงกระเป๋าเนี้ยไม่ใช่ Care Instruction นะครับรูปที่เห็นอยู่นี้เป็นการปั๊มถุงกระเป๋าแบบยุคแรกๆเลย ต้องเท้าความไปก่อนว่า ในปี 1972 เนี่ยรีวายกับจาคอบ W. ดาวิสเนี่ยยื่นขอจดทะเบียน Blue Denim ที่มี อะไร rivet หรือ peg เนี่ย peg ตามจุดต่างๆอ่ะตามจุดที่รับแรงดึงกางเกงเนี่ยยื่นขอจดทะเบียนและสำเร็จเป็นทางการในปี 1973 นะครับยื่นขอจดทะเบียนไว้ทีนี้อายุการจดทะเบียนสิทธิบัตรอันนี้เป็นสิทธิบัตรนะครับไม่ใช่เครื่องหมายการค้าเป็นสิทธิบัตรอายุมีประมาณ17 ปีนะในอดีตอาจจะ17 ปีแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่ทราบแล้วยื่นขอจดทะเบียนในปี 1972 ทีนี้ อย่างเป็นทางการเนี่ยมันเสร็จในปี 1973 เพราะฉะนั้นก็ต้อง อาจจะนับ 1972 ก็ได้หรือ 73 ก็ได้ตรงนี้ผมไม่รู้ชัดๆนะแต่ก็บวกลบปีนึงอ่ะเขามีอายุประมาณสิทธิบัตรนั้นมีอายุประมาณ 17 ปี พอยื่นจดทะเบียน นะฮะในปี 1972 แล้วกัน พอวันใกล้ๆจะครบ 17 ปี เพราะถ้าครบ 17 ปีเมื่อไหร่ปุ๊บ สิทธิบัตรหมดอายุยี่ห้ออื่นสามารถใช้รีเวทแบบนี้ได้ รีวายก็จะสูญเสียโอกาสไงไม่ใช่เป็นเจ้าของรีเวทแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็จะสูญเสียโอกาสตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นรีวายก็ต้องคิดค้นทำอะไรสักอย่างก่อนที่รีเวทจะหมดอายุนะครับถ้าสมมติจดทะเบียนในปี 1972 สำเร็จในปี 1973 นะครับ ลองเอา1โทษผมพูดผิดนะถ้ายื่นจดทะเบียนใน 1872 และ สำเร็จเป็นทางการในปี 1873 ปุ๊บลองเอา 17 ปีบวก 1872 เข้าไปมันก็จะประมาณปี 1890 พอดีนะฮะ ทีนี้ในระหว่างที่ดำเนินการผ่านมาเนี่ยประมาณ 17 ปีผ่านไปเนี่ยเกือบก่อนจะถึง 17 ปีเนี่ยก่อนจะถึง 17 ปีนะฮะประมาณปี 1886 เนี่ยพอมันใกล้จะ 1890 แล้ว 1872 บวก 17 ปีมันก็จะ 1890 ใช่ไหม รีวายรู้ดีว่าเฮ้ยถ้าขืนปล่อยให้เป็นอย่างนั้นต่อไปรีเวทจะถูกยี่ห้ออื่นเอาไปใช้ได้เราจะไม่มีจุดเด่นในการแข่งขันแล้วเพราะทุกยี่ห้อมันใช้ได้ไง รีวายต้องทำอะไรสักอย่างก็คิดสร้างสรรค์ สัญลักษณ์อะไรสักอย่างออกมาว่าเฮ้ย คนไม่ต้องอ่านหนังสือก็ดูออก แล้วต้องบ่งบอกถึงความแข็งแรงของเสื้อผ้าของนายรีวายด้วยณวันนั้นในปี 1886 จึงได้กำเนิดโลโก้ Two Horse ขึ้นมา เป็นม้า2ตัวดึงกางเกงรีวาย ออกโลโก้ตัวนี้มาเพื่อแปะอยู่บนป้ายหนังเพื่อปั๊มลงบนถุงกระเป๋าโลโก้ตัวนี้เป็น เครื่องหมายการค้านะครับพอเป็นเครื่องหมายการค้าเขาก็สามารถเอาไปแปะที่บนป้ายหนังได้แปะตรงไหนของกางเกงก็ได้ตรงนั้นที่ว่านี้คือถุงกระเป๋านะเฮ้ยแปะที่บนป้ายหนังเพราะมันยับย่นอาจจะสูญหายไงแต่ถ้าเผื่อกลับบ้านถอดกางเกงเห็นอยู่บนถุงกระเป๋าอ๋อเฮ้ยอันนี้เป็นกางเกงรีวายและแสดงถึงความทนทานไว้นะครับทีนี้พอมี แปะตรงนี้นะครับตรงนี้มาดูแบบก่อนว่ามันมีกี่แบบปั๊มถุงกระเป๋าแบบนี้นะครับทีนี้พอผมเล่าไปแล้วเนี่ยถ้าวันหนึ่งคุณไปเจอรูปกางเกงตัวนั้นที่ราคาแพงๆเนี่ย ที่ขายกันล่าสุดไม่กี่วันเนี่ยคุณลองไปเทียบเคียงดูว่ามันใกล้กันไหมนะฮะเพราะว่าผมเห็นแล้วก็สวยอ่ะมันมีคุณค่าแต่บางอย่างผมเป็นพวกนัก researcher ไงพวกค้นคว้าชอบค้นคว้าหาข้อมูลแต่บางครั้งเกรงว่าอาจจะไม่ถูกใจเจ้าของเขานะครับผมกลัวการอะไรอ่ะ การมีปัญหาตรงนี้นะฮะก็เลยเลี่ยงๆนิดนึงวันนี้ก็เลยจะให้ดูว่า ปั๊มถุงกระเป๋าเนี่ยถ้าการปั๊มถุงกระเป๋านะฮะ โอเคปั๊มถุงกระเป๋าเนี่ยมันมี2แบบ แต่ถ้ารวม pattern การตัดเย็บเนี่ยมันจะมี3แบบนะฮะจำไว้นะ แบบแรกคือมีคำว่า the best value นี่อยู่ตรงนี้ยังไม่มีคำว่า for over 7 years นะ โทษยังไม่มีคำว่า for over 17 years นะครับ17 ปีนะฮะมีแค่ว่า the best value คือคุณค่าที่ดีที่สุด best แปลว่าดีที่สุดนะครับอันนี้จะมีโลโก้ยังมีแล้วแสดงว่าเลย1886มาแล้วเริ่มการมีโลโก้เนี่ยแสดงว่าตั้งแต่1886อาจเป็นไปได้ที่เขาเริ่มปั๊มที่ถุงกระเป๋าตรงตั้งแต่1886เป็นต้นมานะฮะแต่เราไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวไหนนะแต่รู้ว่า1886เป็นไปได้ว่าปั๊มกระเป๋าตรงนี้มาอยากให้ดูรูปตรงรูปบนของตรงนี้นึงครับเห็นไหม การเย็บขอบเอวเขาใช้ริมผ้านะเนี่ยเขาใช้ริมผ้า นะครับเพราะฉะนั้นแบบที่1คือมีโลโก้ Two Horse แต่ไม่มี for over 17 ปี และบวกกับใช้ริมเย็บที่ขอบผ้า ต่อมาเป็นแบบที่2ไปเลือกเอานะว่าตัวที่จะไปดูตัวนั้นน่ะมันเป็นแบบไหนนะฮะแบบที่2เอ้ยไอตัวเนี้ยกระเถิบสูงขึ้นมานิดนึงไม่มีคำว่า the best value แล้วมีแค่โลโก้ Two Horse แต่ขอบเอวยังเย็บด้วยริมอยู่ นะครับมีการเปลี่ยนนะขอบเอวยังเย็บด้วยริมแต่โลโก้กระเยิบขึ้นมาไม่มีคำว่า the best value แล้วมีคำว่า for over 17 years เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะฮะแบบที่2นะอันนี้แบบที่1อันนี้แบบที่2ทีนี้พอแบบที่3เป็นยังไงแบบที่3เนี่ย for over เหมือน17 ปีเหมือนกันแต่ขอบเอวไม่มีริม อันนี้ขอบเอวมีริมอันนี้ขอบเอวไม่มีริมไปดูเอาว่ากางเกงตัวนั้นอยู่ในรุ่นไหนนะฮะ ไอตรงเนี้ยหายากนะครับหายากส่วนใหญ่ถ้าจะเจอก็เจอนี้ก็เจออันนี้อันเนี้ยหายากไม่ใช่ผมไม่มีรูปผมก็มีแต่ว่ารูปที่เขาถ่ายชัดๆเต็มๆเนี่ย มันหายากบางทีอ่ะ ถ่ายแค่ป้ายนี้ไม่เห็นขอบตรงนี้ก็มีแต่รูปนี้ชัดเจนฮะเห็นตรงนี้เพื่อเป็นเห็นทั้งริมเห็นทั้ง อะไรอะปั๊มถุงนะครับเพื่อให้เราได้ศึกษากันต่อไปทีนี้ฝากดูนิดนึงอันนี้นอกประเด็น คุณสังเกตไหมคนแรกถือไม้อย่างนี้แส้มันออกมาข้างหน้าอย่างนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับประเด็นนี้อันนี้ชี้เป้าเฉยฝึกไว้ อ่ะไม้อย่างนี้ ตามเส้นที่ผมลากนะ นี่มาอย่างนี้ไปดูเหอะอีกระยะหนึ่งอ่ะแส้มันจะไปอย่างนี้นะครับแต่รูปนี้ยังมาอย่างนี้อยู่ระยะหนึ่งแส้มันจะไปอย่างนี้ขนาดรูปม้าก็ยังต้องดูถึงความแตกต่างนะครับว่าแส้มันสะบัดไปทางไหน นะอ่ะโอเคสกรีนไอ้โทษปั๊มถุงกระเป๋ามี2แบบแต่ถ้านับรวมการเย็บกระเป๋ามันจะกลายเป็น3แบบนะฮะไอ้ตัวที่กำลังมีชื่อเสียงอยู่คือตัวนี้นะครับ อ่ะผ่านไป อันนี้เป็นเรื่องของอันนี้ search จากเพจรีวายเลยนะฮะผมก็เล่าให้ฟังเป็นเมื่อกี้แล้วเนี่ยโลโก้ Two Horse เห็นไหมนี่เครื่องหมายม้าเป็นอย่างนี้นะฮะลองไปสังเกตดูว่าไอ้ไม้แส้ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแต่แรกๆเป็นอย่างนี้โลโก้ Two Horse ม้า1ตัวม้า2ตัวดึงกางเกงไม่ขาดเขาโชว์ความแข็งแรงขนาดนั้น นี่ ทีนี้เมื่อกี้ดูว่าบนกระเป๋าอะที่มันปั๊มสกรีนมันเขียนว่า for over 17 ปี 1872 คือยื่นทะเบียนไงบวก 17 ก็จะเป็น98 1889 ยังไม่ถึงขั้น 1890 ดีนักเพราะถ้า 1890 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเลขหลอด 501 XX แล้วมันอาจจะมีดีเลย์หน่อยนะอันนี้จะพูดเป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น for over 17 ปีผมก็เดาว่าเฮ้ยการที่มีปั๊มถุงกระเป๋า 17 ปีอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันแค่ช่วงใกล้ๆ 1890 มันอาจจะ 1890 เป๊ะก็จริงแต่ยังไม่มีเลขหลอดกำกับ นะก็คืออาจจะ 1890 หรือขึ้นไปอ่ะ 1889 1887 อะไรแบบนั้นเป็นต้นไปแต่ถ้ายังไม่มีคำว่า 17 ปีอ่ะก็ตั้งแต่ 1886 ลงมาเลยอ่ะ แต่ยังไม่ถึง 1889 ไงนะครับแต่ถ้ามี 17 ปีเนี่ยแสดงว่าใกล้มากแล้วใกล้จะ 1890 มากแล้วนะครับอันนี้คือรูปโลโก้ Two Horse Brand ที่กำเนิดในปี 1886 นะฮะแล้วก็มีใช้ไปเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้เป็นโลโก้ที่มีอายุยาวนานนะครับสิ่งจะบอกว่าก็คือวัตถุประสงค์เขาเพื่อให้คนที่ไม่รู้หนังสือได้เห็นว่าอ๋อเฮ้ยอันนี้เป็นเกงในรีวายไว้ม้า2ตัวดึงก็ยังไม่ขาดเลยนะฮะม้า2ตัวก็ยังดึงไม่ขาดเลยไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ออกก็สามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นก๊อปปี้มาจากเพจรีวายนี่ for over 17 ปีทีนี้กางเกงตัวที่เราเทียบเคียงไปเนี่ยลองไปดูครับว่าเอ้ยเขามีตัวไหนแต่ผมเชื่อว่าเป็นตัวนี้นะฮะมี17 ปีแล้วแสดงว่าใกล้ 1890 แล้ว กำลังจะมีเลขหลอด นะฮะต่อมา อย่างนี้ผม ต่อมาผมทิ้งหน้านี้ไว้ให้ดูนิดนึงหรือใครแคปหน้าจอไปก็ได้ผมแปลภาษาไทยจากหน้าเมื่อกี้มาให้แล้วก็แต่งนิดหน่อยแคปหน้าจอไว้แล้วกันนะครับจะได้ไปไวๆ ทีนี้เนื่องจากว่าผมหารูปกางเกงตัวนั้น ไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าไม่ได้นะมันพอมีอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเอามาลงนะ เดี๋ยวรอให้เขาประกาศอย่างเป็นทางการโชว์อะไรกันนิดนึงก่อนให้เขาประกาศราคาขายกันชัดๆอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาลงเพื่อศึกษากันนะครับเพจผมไม่มี เรื่องค้าขายเข้ามาเกี่ยวข้องไม่สนราคาเท่าไหร่นะฮะสนแต่การ ศึกษาเท่านั้น ใครหลายคนที่เข้ามาถามใน inbox อะไรพวกนี้ ดูได้เลย ผมไม่เคยบอกเรื่องราคานะครับ ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นราคาเนี้ยผมไม่ซื้อ ผมจะซื้อแบบนู้นแบบนี้ แต่ไม่เคยแนะนำว่าราคาขายควรเป็นเท่าไหร่ อันนี้ไม่แนะนำเพื่อให้เพจเราเป็นกลางนะครับ อ่ะรูปนี้อยากให้ดูกางเกงสักหนึ่งตัว กางเกงตัวนี้ก็มีชื่อเสียงดังมาก่อนนะฮะ ในโลกโซเชียลมีชื่อเสียงดังมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ สังเกตไหมรูปนี้เป็นป้ายหนังมี waist แปลว่าเอวแล้ว มี ขนาด 44 มี double X มีความยาว เท่าไหร่ แต่ยังไม่มีเลขหลอด มีโลโก้ Two Horse แล้ว แต่ยังไม่มีเลขหลอดถูกไหมครับ ยังไม่มีคำว่า every garment guarantee นะครับ ให้ดูไว้ก่อนนะ ต่อมากางเกงตัวเนี้ย มี for over 17 ปีไหมมี อันนี้คือท่อนบน ส่วนอันนี้เป็นท่อนล่างเห็นไหมครับ มี for over 17 ปี ท่อนบนท่อนล่าง ประมาณ ตีตัวเลขกลมๆ 1890 แต่เป็น 1890 ที่ยังไม่มีเลขหลอดนะ เห็นไหมครับ มีเลขหลอดยังนะครับ ยังเรียกว่า overall double X อยู่นะยังไม่เรียก 501 นะครับ เพราะยังไม่กำเนิด 501 มันอาจจะเป็นช่วงบวกลบปี 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยบวกโทษทีไม่มีบวกมีแต่ลบถอยหลังไปสักปี 2 ปีนะฮะทีนี้มาดูกระดุม ผมเชื่อว่าสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็คงได้เห็นรูปกระดุมกางเกงตัวนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมเอากางเกงตัวนี้มาให้ดูก่อน ให้ดูไว้แล้วกัน กระดุมที่สาบลังดุมนี่ เป็นกระดุมหลุมนะ กระดุมหลุมไม่ใช่โดนัทยังไม่เป็นหน้าเต็ม แต่มีแบรนด์แล้ว Levi Strauss นี่กระดุมเม็ดเล็ก อันนี้กระดุมที่เอว suspender button นะฮะก็มี Levi Strauss and Co นี่ก็เป็นหลุมเหมือนกัน มีคำว่า SFCL นะที่กระดุมเม็ดบนนะ แต่กระดุมเม็ดเล็ก ยังไม่มีคำว่า SF California CL ยังไม่มีเม็ดเล็กยังไม่มีนะครับ แต่เม็ดใหญ่มี เป็นหลุมทั้งคู่นะ อันนี้ให้ดูเทียบเคียง ต่อมา อันนี้เป็นรูปด้านหน้า ขอบเอวก็มีริมด้วยกางเกงตัวนี้ ขอบเอวมีริมผ้า แถมมี for over 17 ปีนะฮะและดูตำแหน่งการเย็บเป๊กเย็บหมุดกระเป๋านี่เกือบชิดนี่เลยนะ นี่ เหมือนเลยใกล้เคียง กระเป๋ามี1ใบ ตรงนี้ยังไม่เย็บได้คู่นะครับมีแค่ได้เส้นเดียวตรงนี้มีแค่ได้เส้นเดียวนะฮะ ครับ ป้ายอยู่ด้านข้าง เป็นได้เส้นเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้จริงๆเป็นรูปคนถือผมตัดรูปออก PDPA อันนี้ก็คือกางเกงใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยรูปนี้ อ่ะให้ดูเข็มขัดแบบเข็มแทง ตอนนั้นยังไม่ใช่แบบมันเป็นแบบเข็มแต่แบบไม่ใช่แบบหนาๆนะผมจำเรียกไม่ได้อะไรไม่เรียกดีกว่าให้เรียกว่าเป็นเข็มแทงแบบบางแล้วกัน ไอตัวที่พูดถึงอ้างอิงอยู่เนี่ยที่ราคา 200,000 กว่า 200,000 ดอลลาร์กว่าเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยแบบบางๆแบบเนี้ยนะฮะ แล้วตอนนี้ยังเป็นยึกๆอยู่ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอตัวที่เราที่ขายกันแรงๆเนี่ยมันเป็นยึกๆแบบนี้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว และกระเป๋าอันนี้ให้ดูมีแค่เส้นเดียวแบบนี้ ยังไม่ใช่ว่าด้ายเข็มคู่เย็บข้างบนนะฮะ แล้วจะบอกว่า ถ้าเมื่อใดมันใช้ for over 17 ปีปุ๊บเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่ยังมาไกลสุดก็ 1890 คือตรงนั้นยังไม่มีเลขหลอด 501 502 ยังไม่มีนะครับเหมือนกางเกงตัวนี้ เนี่ยมี for over 17 ปีดูขวามือเนี่ยที่ผมวงเนี่ยมีขวามือ for over 17 ปี ถ้าปั๊มถุงตรงนี้ for over 17 ปีแสดงว่ายังไม่ถึงเวลามีเลขหลอดยังไม่มีคำว่า every garment guarantee มีแค่โลโก้ two horse แล้วก็นี่ double X มีอะไรต่างๆบอกไว้นะฮะแบบนั้น เพราะถ้าเมื่อใดมีเลขหลอดขึ้นมาเป็น 501 502 ปุ๊บ ปั๊มถุงกระเป๋าเนี่ยผมเดานะน่าจะเลิกปั๊มถุงกระเป๋าว่า for over 17 ปีแต่จะมาใช้การันตี ticket ที่เป็นกระดาษติดตรงนี้ว่า for over 20 ปี ก็ 1872 หรือ 73 บวกไป 20 ปีอ่ะมันก็ประมาณ 19 อะไรว่า 18929 อะไรประมาณนั้นน่ะถึงจะมีตรงนี้นะฮะ ประมาณนั้นเมื่อใดมีเลขหลอดจะใช้การันตี ticket นะครับเมื่อใดมีปั๊มถุงเนี่ยผมว่ามันยังไม่มีเลขหลอด เพราะฉะนั้นกางเกงตัวที่ราคาแพงๆอะไรแบบนั้นอ่ะอันนั้นสวยนะครับผมตีว่ามันไม่ใช่ 501 ผมตีนะผมตีว่ามันไม่ใช่ 501 แล้วมันเป็นรุ่นไหนล่ะมันเป็นรุ่นก่อน 501 นะฮะ เพราะว่าผมเดาว่า มันยังไม่ถึงเวลามีเลขหลอดอะกางเกงตัวนั้นอะมันลึกกว่า 501 ไง มันลึกกว่า 501 ถ้าแต่ลึกเนี่ยก็คงแบบไม่ใช่ว่าลึกกันโอ้โหเป็น 5-6 ปีอะไรแบบนั้นผมว่ามันน่าจะลึกกว่าปี 2 ปีกำลังจะมีเลข 501 แบบนั้นน่ะอันนี้ให้เทียบเคียงไว้เอาข้อมูลมาให้ดู นี่ นะครับอันนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตมานานแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วน่าจะอยู่มาเลเซียมั้งหรืออะไรตอนนี้จำไม่ได้เสียดายน่าจะอยู่คนไทยเนาะ นะฮะและให้ดูนิดนึงอันนี้นอกเรื่องถ้าเป็น L44 มันน่าจะเป็น 50 อะไร ใช่ 501 ไหม 501 มีแค่เอวเท่าไหร่ไปดูเองนะครับถ้า 44 มันน่าจะเป็น 50 ก็ว่าไปเนาะอันนี้นอกเรื่องอ่ะโอเควันนี้มาสั้นๆง่ายๆแบบนี้ ทวนนะฮะถ้าเมื่อใดท่านไปเจอกางเกงตัวดังกล่าวที่ซื้อขายกันที่สมมติว่าประเทศหนึ่งในอาจจะสมมติว่าเป็นอเมริกาแล้วกันนะฮะสัก 200,000 กว่าเนี่ยเฮ้ยกางเกงตัวเนี้ยมันรุ่นไหนอะไรยังไงวะ <laughs> ก็ดูว่าเนี่ยผมเทียบให้ดูว่า อ่ะมันเป็นกางเกงที่มีโลโก้ Two Horse และมี For Over 17 ปี และมี ริม นี่มีริม ไม่ใช่แบบนี้นะ แบบนี้คือมีโลโก้ Two Horse มี 17 ปี ตัวนี้ไม่มีริม อันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นรุ่นนี้ครับ ไอ้รุ่นนี้ก็มีริม แต่ว่าไม่มีคำว่า For over 17 ปีไง อันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นอันนี้นะฮะ และถ้าให้ผมเดาป้ายก็น่าจะเป็นแบบนี้ คือก่อนมีเลขหลอด 501 เล็กน้อยนะฮะ แบบนี้ กระดุมก็จะเดาว่าก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ รูปร่างโครงสร้างก็น่าจะเป็นใกล้ๆเคียงแบบนี้ ผมเดาว่ามันไม่ใช่ 501 แต่เป็นรุ่นก่อน 501 เล็กน้อยนิดนึงนะฮะ อันนี้ปีลึกกว่า 501 นะครับ วันนี้จบแต่เพียงสั้นๆเท่านี้ 108,900 เล่าเรื่องยีนส์รีวาย by Channel 501 XX 501 episode ที่ 131 โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พูดผิดพูดพลั้งไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ